ปักหมุดไลน์ซินแสทำอย่างไรทำไมต้องปักหมุดครับ ปัจจุบันนี้เรามีไลน์กันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยเป็นการบอกดวงของคุณแบบเจาะจงครับ และที่สำคัญคือเป็นการแจ้งเตือนดาวย้ายแบบเรียลไทม์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายครั้งมากเลยครับที่คุณอาจจะมีไลน์เยอะจนพลาดและไม่ได้อ่านดาวดวงนั้นๆนะครับทำให้คุณเนี่ยไม่ได้วางแผนชีวิตหรือว่าไม่ได้ป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากแนะนำให้พวกเราเนี่ยปักหมุดซินแสกันเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกดาวย้ายที่เวลาระบบแจ้งเตือนครับ โดยในระบบ iOS หรือว่า iPhone นะครับ คุณสามารถปักหมุดได้โดยการที่คุณเนี่ยปัดนิ้วเลื่อนมาทางขวาครับ แล้วคุณจะเห็นรูปเข็มหมุดนะครับ คุณก็กดเลยครับ มันก็จะเป็นการปักหมุดลายซินแสไว้ด้านบนสุดตลอดนะครับสำหรับผู้ใช้ระบบ Android นะครับ หรือว่าโทรศัพท์มือถือยี่ห้อต่างๆ ที่เป็นระบบ Android ทั้งหมดเนี่ยนะครับ วิธีการปักหมุดก็คือให้เอานิ้วนะครับ กดค้างครับที่ลายซินแสนะครับ มันจะมีเมนูแจ้งขึ้นมานะครับ จะมีคำว่าปักหมุดครับ คุณก็เลือกปักหมุดเลยครับทำแบบนี้นะครับ ก็จะไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกๆดาวย้ายของซินแสบาร์โค้ดชีวิตเลยครับ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ